คาถาบูชาดวงชะตาคาถานี้สมเด็จพระพลนัตวัดป่าแก้วได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อคุ้มครองให้แค้วคราดจากอุปัตตวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงครามและประกอบการชัยมงคลทุกประการ มนบทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้วจะทำให้เกิดลาบสักการะเป็นสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแลปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสักการะบูชาเรียกกันว่าดวงพิชัยสงคราม นมโมอมิสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเตวานังสุริยัญจะปะมวลจักขะสิภูมิโมจะเตวานังพุทธ राम् पवेसति भा सति चेवो सुकरो च महालाभां सो लो เกตุจมมหาราพังสาพพยัยามวินาศสันติสาผัทโถคางวินาศสันติสาพระรอคางวินาศสันติลักขณาอหังวันธามิสาพระาสาเพเทวามังปารยานตุสาพรธาเอเตนามังค์ ជាវិប់រូសាចប់ព្ល់ខ្ល្ន